นี่ กว้างมากใหญ่มาก ดูทุกคน ก็เราพักขบวนกันก่อนนะ นี่แล้วก็ เจอลูกมะกอกนะก็ช่วยแก้กระหายน้ำได้อยู่ทุกคน นี่นะ เปรี้ยวๆฝาดๆนะ คืออร่อยนะเนี่ยก่อนจะเดินป่าก็ต้อง กินข้าวกันก่อนนะทุกคนไม่นั้นจะเป็นลมแบบผมนะ น้ำมดน้ำมดก็รอผมอยู่นะ ก็เป็นห่วงผมนะ โอเค เดี๋ยวผมจะต้องเดินทางกันไปต่อแล้วนะ เกือบเป็นลมเลยทุกคน สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับก็กลับมาพบกับผมช่องจินดา Channel อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็กลับมาเข้าป่านะครับก็จะมาอ่าอย่างห้างเก่าของน้องโตนะครับผมก็จะมากับ น้อง นี่นะครับน้องโต
สวัสดีครับ โตครับผมจากช่องโตการันตีนะครับทุกคน
ก็เป็นอ่าช่องน้องใหม่นะครับก็อย่าลืมอ่าพี่ๆนะครับฝากเข้าไปติดตามน้องโตนะครับผมก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้น้องด้วยนะครับ ก็มากับน้องมอสด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ ผมมอสนะครับ
ก็ ครับผมแล้วก็มากับน้อง
ผลครับสวัสดีครับ
ครับผมก็เป็นผู้ติดตามของน้องโตนะครับผม
ครับผม
ก็ถ้าเราพร้อมเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผม
เจอกันครับ
ครับ
อย่างนี้นะ บางทีมาเจอยูทูบเบอร์ใช่ มาถ่ายตอนเดินด้วย
โอ้โหบรรยากาศดีมากทุกคน ก็ช่วงนี้นะ ก็เป็นช่วงหน้าแล้งนะ ต้นพุต้นไผ่ก็จะแห้งแล้งอะไรทุกคน น้ำตรงนี้ก็ แห้งไปแล้วนะนี่คือน้ำตกอ่าล้างนะก็ผมมากับน้องโตเป็นครั้งแรกเลยทุกคนก็มาต่างถิ่นเลยนะ นี่ผมเจอลูกมะกอกด้วย อันนี้ใกล้จะหมดหน้าแล้วทุกคน ก็ยังพอมีลูกอยู่บ้างนะ นี่คือมะกอกป่านะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินตามหนุ่มๆเข้าไปเลยนะ น้องมอสก็นำหน้าเลยนะ หนุ่มๆเดินไปฝั่งนู้นนะ ก็ต้องเร่งฝีเท้ากันหน่อยนะทุกคน นี่คือต้นมะตาดนะทุกคน ที่เราผ่าแล้วมันจะลื่นๆนะ นี่ต้นมะตาดอยู่ข้างห้วยเลย โอเค นี่นะลักษณะจะเป็นอย่างนี้ทุกคน จะอยู่ข้างห้วยนะโอเคเดี๋ยวผมนะ ก็จะเดินทางกันต่อนะเพราะ เราเนี่ยต้องเดินทางอีกไกลเลยทุกคนก็จะต้องเร่งฝีเท้าเลย เดี๋ยวไว้เจอกันตอน อ่าถึงห้างเลยทุกคน ก็น้ำตกร้างนี่ผม เพิ่งเคยมากับน้องโตเป็นครั้งแรกนะ ก็จะมาดูห้างน้องโตนะก็มาเที่ยวป่า ตอนนี้เราถึงชั้นที่ สี่แล้วนะทุกคน ก็เอาเรื่องอยู่นะ ที่ห้าใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อชั้นที่ห้าทุกคน ก็น้ำตกนี้มีทั้งหมดเก้าชั้นเลยนะ พอเราถึงชั้นที่ห้าแล้ว อันนี้เราจะไปชั้นสูงสุดของน้ำตกนี้ก็คือชั้นที่เก้า ดูบรรยากาศทุกคน ดูน้องโตก็นำหน้ามานะ นู่นเลยกับน้องมอส แล้วก็มี น้องพลด้วยนะก็จะคอยตามหลังเรานะ ก็เป็นผู้ช่วยของน้องโตท่านหนึ่งนะครับผม โอ้บรรยากาศดีมากเลย โอ้ทุกคน น้ำอาจจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่แต่ว่าที่มันจะหยดลงเนี่ยคือสวยมากทุกคน ก็คือไหลมาจากบนเขานู่นนะทุกคน นู่นนะบนเขานู่น ไหลลงมาทางนี้ ก็ชั้นที่ห้า ชั้นที่ห้าเนี่ยจะน้ำไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะทุกคน เริ่มจะแห้งแล้วนะเราต้องไปประมาณชั้นเจ็ดจะมีน้ำนะน้องโตบอก โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเดินทางกันต่อเลยนะ
เอาเรื่องครับทุกคนเอาอย่าง
ก็ตอนนี้เราพักกระบวนกันแล้วนะ ก็อยู่ในเพิงหินอย่างใหญ่เลยทุกคน นี่ ก็จะล่มมากๆเลยทุกคน นี่ กว้างมากใหญ่มาก ดูทุกคน ก็เราพักขบวนกันก่อนนะ นี่แล้วก็ เจอลูกมะกอกนะก็ช่วยแก้กระหายน้ำได้อยู่ทุกคน นี่นะ เปรี้ยวๆฝาดๆนะ คืออร่อยนะเนี่ย ช่วยกระหายน้ำได้ด้วยทุกคน อืม
ชอบคนตีไปเลย
บางต้นจะไม่อร่อยนะทุกคนแต่ที่ในป่านี่คืออร่อยมากเลยนะ แต่ไม่ฝาดมากนะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตสัมภาษณ์น้องมอนนะครับทุกคน เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากนี่ก็นั่งพักกันอยู่นะทุกคน
ก็
อันนี้ผมจะพักลงโคนหินเลยนะ
ในใจน้องก็จะบอกว่าเออ ถ้าพามาขนาดนี้
ช่วยกันแดดได้ดีเลย
พากลับประเทศพม่าเลยดีกว่าครับทุกคน
ก็ต้องบอกว่าเอาเรื่องเลยทุกคน
อืม เป็นไงบ้างครับ
ก็ถือว่า เราเดินทาง
ผมเอาพี่พามาไกลไหม
ถือว่าเราเดินทางทางไกลแล้วก็สนุกมากๆเลยสัมผัสธรรมชาติเพราะตอนนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะก็
โอเค เดี๋ยวมาดูดีหน่อยนะ ตอนนี้ยังไม่ถึงชั้นที่แปดเลยไอ้ชั้นที่เจ็ดเลยตอนนี้อยู่ประมาณระหว่างชั้นที่หกกับชั้นที่เจ็ด
อากาศค่อนข้างที่จะร้อน แล้วก็พวกใบไม้เนี่ยก็จะแห้งแกลกหมดเลย
ทุกคนเดี๋ยวเราไปเรียนต่อครับทุกคนเจอกันครับ
นี่นะ ก็น้องโตก็กำลังพักกันอยู่นะเดี๋ยวพวกผมก็จะเดินทางกันต่อแล้วทุกคนเดี๋ยวพร้อมแล้วเนี่ยเราลุยกันต่อเลยครับผมไป
มันจะใช้เป็นที่หลบฝนได้เลยครับทุกคน
นู่น ลูกมะกอกป่าทุกคนเต็มต้นเลย
ไอเราก็พูดไปเรื่อย
นี่
โอเคเดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อนะทุกคนเพราะว่า
ต้นนี้คือจะอร่อยมากที่ผมชิมไปเมื่อกี้เนี่ยทุกคน
ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วทุกคน
ก็ตำส้มตำก็คงจะอร่อยมากๆเลยแล้วก็ทำแกงปลาต้มแกงปลาเนี่ยอร่อยมากๆเลยทุกคน
จะไปแล้ว
ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ ผมกลับมาผมจะ อ่ามาเด็ดนะเอาน้ำกลับไปทำแกงเลยทุกคน ก็โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเนี่ย ก็จะเดินทางใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วทุกคน ไปพร้อมแล้วลุยกันเลยนะมด ไป โอ้ นี่เราถึงประมาณชั้นเก้าทุกคนเหลืออีกชั้นเดียวน่าจะถึงอะ ต้องบอกไว้ก่อนนะที่นี่บรรยากาศแห้งแล้งมากๆเออรอบๆนี้จะแห้งแล้งมากๆทุกคน อันนี้ก็จะเป็นต้นโพ เนี่ยทุกคน นี่ก็จะเป็นต้นโพเลยนะ ตรงนี้น้องโต ก็นำหน้าเราไปไกลมาก เขาเป็นผู้ที่ชำนาญทางมากทุกคน น้องมันก็นำหน้าผมไปละ โอ้โหสดชื่นมากๆเลย พอมาถึงนี้แล้วนี่ก็ ลมค่อนข้างที่จะมีตลอดนะทุกคน นี่นะ
ตอนนี้น้องมอสกำลังสำรวจฝ่ายอยู่นะครับทุกคน
ทุกคน
เป็นไงบ้างครับ ร้อนครับทุกคน เป็นคำที่สั้นๆแต่ ใจความโคตรจะลึกซึ้งเลยนะครับทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยว เราเดินทางต่อครับทุกคนอยู่ใกล้ครับ
มีผักหนำเต็มเลยทุกคน โอ้โหที่นี่อุดมสมบูรณ์นะผักหนำเต็มเลย นี่คือผักหนามมันทุกคนนี่ เต็มเลย ในงานนี่ก็จะเยอะแยะเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกันต่อเลยครับผม ไป
ชั้นที่แปดบรรยากาศดีมากทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปลุยชั้นที่เก้าต่ออยู่ประมาณ สามร้อยเมตรนะ เชิญครับ
อันนี้ชั้นที่แปดทุกคน ตอนเราข้ามน้ำมันเนี่ยเราเจอบางสิ่งบางอย่างทุกคน อันนี้คือเท้านะหรือไม่ก็อ่าเรียกอย่างหนึ่งว่า เนี่ยสาหร่าย สาหร่ายน้ำจืดนะทุกคน นี่นะโหเขียวขจีเลย ต้องบอกว่าที่นี่เป็นอา บรรยากาศที่แบบว่าอา ไร้ความอะไรเนี้ยทุกคน ไร้อาความอาที่มีสารพิษนะสามารถกินได้นะปลอดภัยหายห่วงนะทุกคน นี่ สามารถทำแกงจืดได้นะทุกคนแล้วก็อาลาบเท้าเนี่ยก็อร่อยนะ นี่ถ้าทำลาบก็อร่อยนะทุกคน ดูดิเขียวขจีเลย ปลอดภัยนะทุกคนไม่มีสารเคมีแต่อย่างใดแน่ โอเคถ้าเราพร้อมเนี่ยเดี๋ยวเราลุยไปชั้นที่เก้ากันต่อเลยครับผม อ๋อตอนนี้ถึง ชั้นเก้าทุกคน ต่อน้ำตก ร้างครั้งแรกเลยที่ผมมานะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเลยที่น้องโตเนี่ยชวนผมมานะได้ออกกำลังกายในตัวด้วยนะทุกคน บรรยากาศรอบๆสดชื่นมากนะ ก็ เวลานี้ก็ประมาณ สี่โมง สี่โมงครึ่งแล้วทุกคน เราเดินทางมากันตั้งแต่ บ่ายสามแล้วนะต้องบอกพี่ๆไว้ก่อนเลยนะ ตอนนี้ถึงชั้นเก้าละ แต่ว่ายังไม่ถึงจุดหมายปลายทาง เราต้องเดินไปอีก ข้างบนอีก นิดหนึ่งนะถึงเดี๋ยวถึงห้างน้องโตนะ อืม โอ้มะกอกเต็มเลยตรงนี้ก็มีมะกอกนะทุกคน อืม รอยฟันเหมือนรอยฟันพวกเก้งทุกคนที่มากิน ลูกมะกอกป่านะ นี่ คนที่เสียงน้ำไหม ตรงนู้นจะเป็นน้ำตกนะ โอเค ลุยกันต่อเลยครับผม นี่ ผมมาเจอกับเจ้าลูกนี้นะ เหมือนมีตัวอะไรกินไปด้วยทุกคน นี่ จะหอมๆนะ นี่นะ โหกล้องไม่โฟกัสเลยทุกคน นี่ ลูกเขียวๆนะ ไม่รู้ว่าเม็ดอะไรนะครับผมแต่ผมดมมันหอมๆคล้ายๆพวกพุทราเลย น่าจะกินได้นะ นี่แต่เมล็ดข้างในจะเป็นอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้เลยทุกคน นี่ กล้องไม่โฟกัสเลย เนี่ยทุกคน เม็ดข้างใน โอเค เราเดินทางกันต่อครับผม ก็เข้ามาอย่างในป่าเลยก็นะ โอ้รองเท้าผมลื่นมากๆเลยทุกคน ก็รองเท้าคู่ใจผมมีคู่เดียวนะก็ต้องใส่มาก่อนนะ จะบอกว่าใส่รองเท้าแบบนี้มา ลื่นมากๆเราเจอพวกหินผาอย่างเงี้ย ผาพวกผาหน้าผาอย่างเงี้ยเดินแล้วมันลื่นมากทุกคน ไปเราเดินทางกันต่อนะ ก็ตอนนี้ผมกำลังนอนพักเลยทุกคนรู้สึกมือผมเย็นไปหมดขาผมก็เย็นไปหมดนะหน้าชา ใจสั่นนะก็ เป็นอาการอย่างนี้อ่ะผมจะกินข้าวเช้าเออมันจะกินข้าวเที่ยงมานะก็ตื่นเต้น อ่าตื่นเต้นแล้วก็แบบว่ารีบมาด้วย ก็เลยคิดว่าจะรีบเดินทางมาก่อนนะเพราะมันเดินทางไกลแล้วไปถึงค่อยหุงข้าวประกอบข้าวเอ่อประกอบอาหารนะทุกคนแต่ว่า แต่ก็จะถึงปลายทางแล้วแหละก่อนจะถึงปลายทางโอ้โหผมเกือบเป็นลมนะดูเริ่มหน้ามืดนะเหงื่อเต็มไปหมดเลยทุกคน ก็เป็นอุทาหรณ์นะก่อนจะเดินป่าก็ต้อง กินข้าวกันก่อนนะทุกคนไม่นั้นจะเป็นลมแบบผมนะ น้ำมดน้ำมดก็รอผมอยู่นะ ก็เป็นห่วงผมนะ โอเค เดี๋ยวผมจะต้องเดินทางกันไปต่อแล้วนะ เกือบเป็นลมเลยทุกคน ข้าวไม่ได้กินนะเราต้องกินข้าวก่อนเดินป่าส่วนก็เป็นอุทาหรณ์นะทุกคนนะ ไปถึงแล้ว เดี๋ยวเราลุยกันต่อเลยทุกคน ไป ก็ตอนนี้ถึงแล้วนะ นี่ บรรยากาศรอบๆ โอ้ สดชื่น ลมมาตลอดเลยนะ นี่น้องโตเป็นไงบ้างสัมภาษณ์หน่อยครับ
เอาเรื่องอยู่ครับทุกคน เดี๋ยวก็เดินไปอีกประมาณ สามร้อยเมตรนะ ไม่ไกลมากเท่าไหร่ทุกคน
ครับผม
ไหนๆก็มาแล้วก็ขอจัดที่จินดาให้หนักหน่อยนะครับทุกคน
ครับผม ก็ต้องบอกไว้ก่อนเอาเรื่องทุกคน
<laughs> เอาเรื่องครับทุกคน
สุดยอด
ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้างแล้วเนาะทุกคน เดินครับ
ไป พร้อมลุยครับผม โอ้ถึงห้าทุกคน ก่อนตอนนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะ วันนี้น่าจะไม่ได้ทำกับข้าวนะแต่ให้หนุ่มๆทำกับข้าวนะเพราะว่าผมรู้สึกมือชาไปหมดเลยทุกคน มือชาแล้วก็มือสั่นนะ ทำกับข้าวไม่ไหวผมก็จะต้องนอนพักแล้วกินข้าวให้เพื่อที่จะมีแรงนะ ก็ รอบนี้ก็ อาจจะผิดหวังนิดนึงที่ไม่ได้ทำกับข้าวนะทุกคนก็ทุกทีเข้าป่าก็จะทำกับข้าวนะ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะผมไม่ได้กินข้าวเช้ามาข้าวเที่ยงก็ไม่ได้กิน ก็เลยไม่มีแรงเลยทุกคน น้ำมือใจสั่นหมดเลย ก็ผิดหวังนิดนึงที่ไม่ได้ทำกับข้าว ผมนี่ถึงถึงห้างแล้วผมก็จะต้องนอนพักก่อนแล้วนะ
เดี๋ยวจะ ทำเตา ทำอ่าแนวกันไฟครับทุกคนเดี๋ยวมันจะไหม้ห้างก่อนนะ ตอนนี้คนกำลังเอ่อหาฟืนอยู่นะครับทุกคน ผมจะ จะช่วยเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเอ่อช่วยคนหาฟืนนะ เชิญครับ
นี่ห้างทุกคน ก็งานนี้ต้องพึ่งต้องพึ่งนุ่มๆกันทุกคนกับข้าวก็คงไม่ได้ทำแล้วต้องให้น้องโตกับน้องพลน้องมอสเนี่ยช่วยกันทำกับข้าวนะ ผมต้องขออนุญาตไปนอน ที่ห้างก่อนนะ กำลังทำได้อยู่ครับน้องโต
เดี๋ยวจะทำเอ่อเดี๋ยวผมจะยึดขาห้างนะครับทุกคน เพราะว่าขึ้นไปได้บนแล้วมันรู้สึกแบบมันโยกเยกเลยนะ
อ๋อ ใช่นี่
เพราะว่าวันนี้เรามากันหลายคนนะครับทุกคน สี่คน ผมก็พกเอ่อค้อนกันตะปูมาด้วยนะครับทุกคน
กันไว้นะ
เดี๋ยวจะ ยึดขาห้างนิดหน่อย สักสองมุมพอ
ครับสองมุมนะครับผม
เพื่อเอ่อเพิ่มความแข็งแรงของห้างเนาะ
ก็เรามากันหลายคนน้องโตก็จะยึดขาห้างนะทุกคนนี่ฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้นะครับผม
เอาเลยพี่
ก็ระหว่างที่พวกน้องโตกำลังยึดขาห้างผมก็จะต้องขอนอนพักเอาแรงก่อนนะทุกคน ก็ไม่ได้ทำกับข้าวนะ ก็ขอนอนพักก่อนนะทุกคน เราเปลี่ยนที่นอนนะเราจะมานอนบนห้างเนี่ยนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นต้นมะไฟสองต้นเลยนะ
บรรยากาศดีมากครับทุกคน
บรรยากาศดีมากนี่สองต้นเลยต้นมะไฟ ก็ เหมือนจะเป็นลมนะทุกคนมันจะกินข้าวเช้ามาด้วย นี่น้องโตก็ <coughs> ผู้นำทางเราคือสองคนเนี้ยจะดูแลผมอย่างดีนะแล้วก็น้องมอสด้วยดูแลผมดีมากๆเลย นี่นะ วันนี้ก็ไม่ได้ทำกับข้าวนะแต่ว่าสองสามหนุ่มเนี่ยก็จะทำกับข้าวให้ผมนะเขาบอกให้ผมเนี่ย นอนพักเลยนะ ดูแลดีมากๆทุกคนก็ต้องขอขอบคุณน้องโตมากๆเลยนะครับผม
ครับผมจริงๆอยากจะพาพี่เขากลับนะครับแต่ว่าพี่เขารั้นนะทุกคนอยากจะมาให้ได้ก็โอเคทุกคนไม่เป็นไร
ที่ดูแลผม ใช่
ก็ถ้าเป็นมากกว่านี้เดี๋ยวผมจะ รีบพากลับเลยนะครับทุกคน ผมจะแบกลงไปเลยแหละ
ก็ขอบคุณมากๆนะครับก็เป็นเพื่อนที่ร่วมทางที่ดีเลยทุกคน ก็เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะนอนพักกันก่อนนะ
เยอะมากนะครับทุกคน เดี๋ยวผมต้องรีบก่อไฟก่อนนะครับ ตอนนี้ผมให้พลกับน้องมอสไป สาวข้าวนะไปล้างข้าวแล้วก็ตักน้ำขึ้นมา เพื่อที่เราจะเอามาต้มมาม่ากันนะครับทุกคน ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าวันนี้ผม ไม่ได้มาล่าสัตว์น้ำนะทุกคนเพราะว่าผมไม่ได้เอาอุปกรณ์มาเนาะ เดี๋ยว ว่างๆผมจะขึ้นมาเซอร์เวย์ดูก่อนนะครับทุกคนว่ามันมีปลาให้เราหาหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวผมจะพาพี่จินดาไปอีกรอบนึงเออ รอบนี้ก็ผมจะ ท้าทายกันเลยครับทุกคนเพราะว่าผมจะเข้ามาหาอุปกรณ์แถวเนี้ยผมจะไม่เอาหม้อมาไม่เอาจานมานะจะพกมาแต่ข้าวสารอย่างเดียวนะครับทุกคนแล้วก็เครื่องปรุงเล็กๆน้อยๆส่วนอุปกรณ์ผมจะมาหาที่นี่นะครับทุกคนแล้วก็ พวกวัตถุดิบพวกเนื้อปลาเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยผมจะเข้ามาหาที่นี่นะครับทุกคนโอเคก็ รอชมได้เลยครับทุกคนจะเจอกันครับ
นี่ก็คือวิธีหนึ่งนะ
ใช้ <laughs> ขาตั้งกล้อง ไม้ไผ่มันสั้นครับทุกคนเพราะว่ารอบตัดมันถี่นะ นี่เขา เข้าใกล้สุดครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลงไปเก็บผักกับน้องมอสก่อนนะทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ให้พี่จินดานอนพักผ่อนก่อนเนาะ ส่วนพลก็นั่งเฝ้าบอกข้าวเดี๋ยวเจอกันครับทุกคน
ได้เยอะไหม
หน่อยหนึ่งพี่
อ๋อนี่ไง
ได้ ปลากูดมา หยิบมือหนึ่ง แล้วก็ใบบอน เพราะผมไม่ได้เอาจานมานะครับทุกคน เดี๋ยวจะใช้ใบบอนเนี่ยเอาไว้รองข้าวแล้วก็เราจะ เหนื่อย เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะรับประทานข้าวที่นี่เนาะ ผักมันไม่ค่อยมีเลยนะครับทุกคน
ช่วงหน้าแล้งเนี่ยมันโต
ช่วงหน้าแล้งเนี่ย ถ้าเข้ามาเอาชีวิตรอดในป่าแถบนี้ก็ ลำบากเอาเรื่องอยู่นะครับทุกคน ร้อนมาก คนกำลังเดินมาแล้ว
นู่นน้องคน มันเดินมาทุกคน เป็นข้าวก็ใกล้จะสุกแล้วอันนี้เราจะมาประกอบอะไรน้อง น้องโต
เออผมกะว่าจะ ใส่ไปในหม้อต้มมาม่าเลยนะครับทุกคน เพราะว่าไม่รู้จะเอาไปทำอะไรกินละ เสียงไก่ป่าเนาะ
ไก่ป่า
เสียงไก่ป่า
เฮ้ย ไก่ป่าหรือว่าเก้
ไก่ป่าไก่ป่า
อ๋อไก่ป่าทุกคน
มัน เสียงไก่ป่า ไม่รู้ว่ากล้องได้ยินหรือเปล่านะทุกคน
เสียงมาจากฝั่งนี้
ใช่ใช่น้ำมันไหลแรงเลยเนาะ
ใช่ เหมือน ตื่นตระหนกอะไรสักอย่างอะ
ผมว่ามันจะน่าจะตื่นกลัวอะไรสักอย่างนะครับทุกคน ก็ก่อนจะมานี่นะครับพ่อผมก็ได้บอกว่า มีเคยมีชาวบ้านเนี่ยเข้ามาหาของป่าที่นี่เนาะแล้วก็มีชาวบ้านอยู่คนหนึ่งเนี่ยเข้ามาเจอหมีเนี่ยเดินลงมาจากบนเขาเนาะ เพื่อที่จะลงมาดื่มน้ำที่ลำธารแห่งนี้นะทุกคน ก็ผมก็ เตรียมพร้อมมา ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพราะว่าผมเอามาแต่มีดนะทุกคน มาไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ แต่ก็ขอให้ค่ำคืนนี้ราบรื่นไปได้ด้วยดีนะครับทุกคน อย่างเราไม่ได้พกอาวุธอะไรมาเลยนะมีแค่มีดแค่เล่มเดียวก็ขอให้ท่านผู้ชมอวยพรให้พวกเราทั้งสี่คนเนี่ยเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะทุกคน โอเคเดี๋ยวรอข้าวสุกเดี๋ยวเราจะรับประทานอาหารกันแล้วครับทุกคนเจอกันครับ
นี่เลย กับข้าวเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีปลากระป๋อง แล้วก็แตงแตงก็เอามาสดๆจากไร่นะ แล้วก็ นี่เลย ขาดไม่ได้เลยก็คือมาม่าใส่ ผักกุดไปนะทุกคน นี่น่าทานมากๆเลย กับข้าวของเราทั้งสามอย่างเนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนนะพิเศษมากๆคือมีแค่นี้เราก็กินแค่นี้ทุกคน ก็โอเคพวกผมนี่ก็เริ่มหิวข้าวแล้วนะใช่ไหมน้องมอส
ใช่ครับผม
นี่น้องโต
อุปกรณ์มีปัญหาครับทุกคน ขาตั้งกล้องเสีย เดี๋ยวผมจะขออนุญาตซ่อมแซมมันก่อนนะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันแล้วทุกคนเดี๋ยวเจอกันครับ
น้องพลหิวไหม
เริ่มหิวแล้วครับ
ผมก็โอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับผม อืมปลากระป๋องนะ นี่ วันนี้ผมจะกินข้าวกับมือนะ ผมก็ได้ล้างมือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ก็แตง นี่นะเดี๋ยวผมจะกินข้าวเลยนะ นี่กับข้าวเรา อืม อร่อยมากเลย เดี๋ยวมาเดี๋ยวผมได้กินข้าวก่อนเลยทุกคน
พี่เช้าเลย
ก็ ตอนนี้นะครับผมก็ได้กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ตอนนี้เวลาก็ประมาณทุ่มกว่าแล้วน้องโตนะ
ใช่ไหม ใช่พี่ผมจะนอนละ
วันทุ่มกว่าแล้วเดี๋ยวน้องโตก็จะนอนแล้วผมก็จะนอนนะ นู่น
พักท้องเรียบร้อยครับทุกคน ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับทุ่มหนึ่งนี้มืดสนิทเลยนะ
ใช่ ก็จะ
แต่ดีที่ผมพกนี่นะ หลอดไฟนี่มาทุกคน
มีต่อไปด้วย
เอาไว้เชื่อมกับแบตเตอรี่สิบสองโวลต์ทุกคนนี่
นี่นะ
ดีมากทุกคนอาจจะหนักๆหน่อยแต่ว่าถ้าพกมาดีมากครับทุกคน
ไฟก็สสว่างสว่างนะ
อืม
ก็โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะขอตัวนอนนะทุกคนกินอิ่ม อิ่มมากๆแล้วก็ต้องบอกว่านอนฟังเสียงน้ำไหลนี่คือธรรมชาติมากๆทุกคน น่าจะนอนหลับสนิทเลยนะ เสียงน้ำไหลทุกคนได้ยินหรือเปล่าไม่รู้นะมูล ก็หลังจากนี้ผมจะขอตัวเข้านอนนะก็ ฝันดีนะครับทุกคน ผมขอตัวนอนก่อนนะครับ ก็สวัสดียามเช้านะครับผม ก็ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงเช้าได้แล้วนะครับผม ก็บรรยากาศต้องบอกว่าบรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยนะ ก็อ่าจะไม่หนาวมากนะทุกคนเพราะอ่าอยู่ในช่วงที่อ่าเข้าเข้าหน้าร้อนแล้วนะก็เลยไม่ค่อยจะหนาวนะทุกคนตอนนี้ทุกคนก็กำลังนอนอยู่นะน้องมอสนอนข้างล่างกับน้องพลนะ ก็ตอนนี้ น้องตูก็นอนข้างๆผมฝั่งนี้ทุกคน นี่นะ ผมนอนอยู่ทุกคน
เช้าแล้วพี่
โต เช้าแล้วเช้าแล้ว
สวัสดีครับทุกคนสวัสดียามเช้าครับ
ก็ตอนนี้ก็ไฟ
อ๋อพี่ก่อไฟไปเหรอ
ใช่ไฟก็กำลังตีทุกคนก็ก่อนหน้านี้ผมก็ตื่นมาก่อไฟแล้วนะทุกคน น้องโตก็เพิ่งจะตื่นนะทุกคน นี่บรรยากาศช่วงเช้า
โอ้
ยามเช้านะ
กลางคืนหนาวมากเลยพี่
เอ็งหนาวใช่ไหม
หนาวดิ ดีเนี่ยเอา
น้องโตนี่ก็หนาวแต่ผมไม่ค่อยจะหนาวนะ
เสื้อมาสองชั้น
น้องโตนี่เป็นคนขี้หนาวนะทุกคน
อืม
น้องมอสนี่ก็นอนอยู่ด้านล่างนะยังไม่ตื่นกันเลยสองหนุ่ม เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็ต้องเตรียมตัวล้างนู่นล้างหน้าก็จะต้อง เดินทางที่จะกลับบ้านนะทุกคน ก็ใครที่มารับชมคลิปผมเป็นคลิปแรกก็อย่า ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกผมทั้งสี่คนด้วยนะก็อย่าลืมช่องน้องโตด้วยนะครับผมช่องน้องใหม่นะครับผมนี่เลย
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปล้างหน้าล้างตาก่อนครับทุกคน
ผม
ตอนนี้
ก็อย่าลืมนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับอยากให้ผมถ่ายเกี่ยวอะไรก็มาคอมเมนต์บอกผมได้นะไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม